สวัสดีครับ เรามาทำ logout เลยนะครับ มา logout นะครับเนี่ย logout ครับ ในแวนเลยนะครับทำอะไรครับ logout นะครับ เรามาทำตรงหน้าเลยนะครับ หน้า header ครับ ตรงนี้ครับเมนูไอ้ dropdown เมนูเนี่ยครับ ตรงตรงคำว่า log logout เนี่ยครับ เราไปตรง help เราไปใส่ครับ logout กับใส่ชื่อไฟล์ logout ครับ .php แล้วเราก็ไปสร้างไฟล์ไอไฟล์ใหม่นะครับ logout .php เปิด session นะครับ แล้วก็ full name คือชื่อเรานะครับมันจะขึ้น แต่ถ้าเราเปิดสคริปต์นะครับ ใส่เลสเกิดข้อผิดพลาดนะครับ แล้ว vendor จุด location help login นะ form แบบ php นะครับ ถ้าผิดมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราไปกลับไปหน้า login ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าถูกนะครับ เปิด else นะครับ ถ้าถูกก็เปิด session เหมือนเดิมครับ สคริปต์ออกจากระบบสำเร็จนะครับ มันจะไปหน้า index ครับ หน้า index นอกนอก back office นะครับ จะกลับไปหน้า index นอก back office ครับ จุดจุดนี้คือให้มันค้นหาไฟล์นอก back office นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เป็นไง ไม่ยากครับ อันนี้ไม่ยาก เราลองเข้าก่อนนะครับ login มาก่อนนะครับ สิบสามเข้าสู่ระบบครับ นี่นะครับบอกเลยนะครับ อย่าบอกว่าออกจากระบบสำเร็จนะครับ เรากดลงมันจะกลับมาหน้า index ครับ หน้าแรก แบบนี้นะครับ ขอจบการแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ